นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเริ่มต้นภารกิจแรกของการเดินทางเยือนสหราชอาณาจักรอย่างเป็นทางการด้วยการพบปะหารือกับภาคเอกชนไทยที่ร่วมเดินทางไปกับคณะและสมาคมธุรกิจไทยในสหราชอาณาจักรใน 6 สาขาประกอบด้วยด้านอาหารและสินค้าเกษตรด้านพลังงานด้านการท่องเที่ยวสินค้าดีไซน์อัญมณีและเครื่องประดับและชิ้นส่วนยานยนต์ โดยนายกรัฐมนตรีได้ให้ความมั่นใจกับภาคเอกชนไทยว่ารัฐบาลจะพยายามอย่างเต็มที่ในการขยายการค้าการลงทุนและขจัดปัญหาอุปสรรคของการลงทุนโดยเฉพาะในเรื่องกฎระเบียบขั้นตอนทางราชการเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคในการลงทุน พร้อมกับย้ำถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลที่ต้องการผลักดันการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการสร้างโครงข่ายการคมนาคมขนส่งให้เกิดความเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงความร่วมมือที่ใกล้ชิดกับสหภาพเมียนมาในการร่วมพัฒนาท่าเรือน้ำลึกทวายที่วันนี้มีความคืบหน้าไปมาก และจะเป็นโอกาสสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและการลงทุนในภูมิภาคซึ่งรัฐบาลถือเป็นยุทธศาสตร์ใหญ่ของประเทศและจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อช่วยกันสร้างเศรษฐกิจไทยให้เข้มแข็งและทำให้ประเทศเติบโตอย่างยั่งยืนสามารถดำรงอยู่ได้ในทุกสถานการณ์ และในช่วงเที่ยงนายกรัฐมนตรีเดินทางไปยังพระราชวังบักกิงแฮมเพื่อเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2โดยนายกรัฐมนตรีได้เป็นตัวแทนประชาชนและรัฐบาลไทยร่วมแสดงความยินดีในวโรกาสเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี
วันนี้ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจสูงสุดค่ะ ก็ถือว่าในส่วนของสหราชอาณาจักรกับประเทศไทยนี่มีความสัมพันธ์ที่ดี ในระดับราชวงศ์นะคะตั้งแต่พระองค์ท่านก็ทรงสอบถามพระการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยนะคะแล้วก็ในความ ร่วมมือของทางรัฐบาลต่อรัฐบาลซึ่งเราก็มีโครงการในการที่จะหารือในระดับที่เรียกว่าเป็นหุ้นส่วนในการทำงานร่วมกันแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนต่อประชาชนก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดี
จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับนักธุรกิจสหราชอาณาจักรและนักธุรกิจไทยพร้อมกับกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ 2013 The Year of Opportunity in Thailand เพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อเสถียรภาพของไทยทางด้านการเมืองเศรษฐกิจและแผนการลงทุนของรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรียืนยันว่าจะสร้างความมั่นคงทางการเมืองและพื้นฐานประชาธิปไตยที่เข้มแข็งต่อไป ยึดหลักนิติรัฐและธรรมาภิบาลโดยรัฐบาลจะเดินหน้าเสริมสร้างกระบวนการปรองดองด้วยการเจรจากับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพราะความขัดแย้งทางการเมืองต้องแก้ปัญหาในรัฐสภาไม่ใช่การประท้วงบนถนนหรือการใช้ความรุนแรงเนื่องจากความมั่นคงทางการเมืองจะเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับการลงทุนและการเติบโตทางเศรษฐกิจที่จะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้ย้ำถึงความสำคัญเร่งด่วนที่ประเทศไทยจะทำในปี 2556 คือ การลงทุนด้านสาธารณูปโภคและโครงการบริหารจัดการน้ำตามวิสัยทัศน์ประเทศไทย ซึ่งจะช่วยให้ไทยเป็นศูนย์กลางการขนส่งและโลจิสติกส์ในภูมิภาค รวมถึงการสร้างห่วงโซ่อุปทานที่มั่นคงในภูมิภาค ดังนั้นในปีหน้าจึงถือเป็นปีแห่งโอกาสของนักลงทุนสหราชอาณาจักร เพื่อสร้างความมั่งคั่งและการเติบโตร่วมกัน โดยนายกรัฐมนตรียังได้ไปศึกษาดูงานระบบรถไฟความเร็วสูงของสหราชอาณาจักร เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงในไทยต่อไป ส่วนการพบปะกับทีมไทยแลนด์นั้น นายกรัฐมนตรีขอให้ปรับยุทธศาสตร์การทำงาน โดยรับฟังปัญหาจากภาคเอกชน และประสานมาทางสหราชอาณาจักร เพื่อแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นทาง นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังขอให้ดูแลนักเรียนไทยที่ไปศึกษาต่อที่สหราชอาณาจักร ซึ่งมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น โดยให้สำรวจความต้องการและให้อำนวยความสะดวก เพื่อให้สามารถทำงานได้ทั้งในสหราชอาณาจักร และกลับไปทำงานที่ประเทศไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน